สวัสดีครับผมเกตตี้ฟรีสไตล์ตอนนี้ผมอยู่ที่ท่าเรือวัดเทพลีลานะครับ ตอนนี้เรือกำลังมานะครับ
ไปดูนะครับ เรือกำลังออกจากท่า รามยี่สิบเก้านะครับ โอ้นี่กำลังกำลังนี่ครับมีมีมีจอ บอกนะครับว่า กำลังมานะครับ เรือกำลังจะมานะครับมาจอดท่าเทพลีลานะครับ
นะ
โอ้จอนี้เชื่อถือได้นะครับ
ใช่เหรอ
นู่นนะครับเห็นแล้วครับไปดูครับ เรือจอดอยู่นะครับ
มีเสียงเรือดังมากเลยนะ เสียงเหมือน
โอ้ถ้าถ้าเรือรู้ก็แสดงว่า
เรือสปีดโบ๊ทนะ
เขามีเลเซอร์ตรงนี้นะครับ ว่าเรือลำไหนมาเขาเขาจะบอกเลยนะครับ
ครับ
เป็นระบบ จี พี เอส นะครับ
เราไปลงฝั่งนู้นดีกว่าครับ
พอจะรู้ทุกลำเลยนะครับ แต่ไม่ได้บอกเบอร์เรือนะครับ มาแล้วนะครับเรือมาแล้วครับเกตตี้ครับ เกตตี้มอบผู้ชมนะครับเบอร์อะไรมาครับ
เบอร์สิบเก้าฮะ เบอร์สิบเก้าครับ เรือลำพิเศษนะครับ
เรือมุ่งหน้าไปทางนี้นะครับแสดงว่าออกนอกเมืองนะครับ จะไปท่าวัดศรีบุญเรืองนะครับ
โอ้รุนแรงมากเลยนะ
อ่าคราวนี้เกตตี้ไปดูที่จอเลยครับว่าเป็นยังไงบ้างครับจอ จอที่เขาบอกว่าไงครับ
ตอนนี้นะครับเขาบอกว่า
เมื่อกี้กำลังมากำลังมานะ
เรือนะครับ ตอนนี้เขายังไม่รู้เขากำลังประมวลผลอยู่นะ
แต่รู้สึกว่ากำลังไปแล้วนะครับ
เขาบอกว่าตอนนี้กำลังประมวลผลนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะพูดว่าไปแล้วนะครับ เพราะว่า ตอนนี้เขา ประมวลผลอยู่นะครับ
ติดตามเรือแบบเรียลไทม์นะครับโหลดแอป Wirebus
ไว้โบ โอเคนะครับ เมื่อไหร่จะประมวลผลนะครับ แต่ผมไปบอกกล้องก่อนนะครับว่า เรือไปแล้วนะครับ
อ่าคราวนี้ก็รอเรือมานะครับ โอเคนะครับ เกตที่เสร็จแล้วนะครับบอกลาผู้ชมเลยครับ
ผมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
โอเคนะครับ ลาไปแล้วลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ ฝากกดติดตามเกตตี้ฟรีสไตล์ด้วยนะครับ